มาต่อตรงนี้นะครับ หัวข้อที่ 5 นะครับ ผลและอภิปรายผลนะครับ ก็ ส่วนนี้นะครับเขานำเสนอผลนะครับ ของระบบระบายอากาศแบบ impinging jet นะครับ เขาแสดงให้เห็น streamline นะครับ ก็คือให้เห็นกระแสการไหลนะครับ มี isovelocity เนี่ยมันคือ เข้าใจว่าน่าจะ อย่างนั้นตรงนี้คือ streamline ใช่ไหมเป็นเส้นว่าลมมันไหลยังไงนะครับ นี่คือ streamline ส่วน isovelocity เนี่ย ผมเดาว่าเขาคงจะ แสดงให้เห็นเป็น contour ว่า บริเวณไหนคือเส้นหรือพื้นผิวไหนที่มันมีความเร็วเท่ากัน นะเป็น contour ของความเร็วนะครับ แล้ว ก็ temporal evolution แล้วก็มีแสดงให้เห็นตัวนี้นะครับ ความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ที่จุดตรวจวัด สารพัดจุดนะครับ ที่ 3 ระดับ ก็จะมีระดับจุด8 1.2 แล้วก็ 1.7 นะครับ เมตร จากพื้นนะครับ ตัว coordinate นะครับ หรือว่าพิกัดของจุดเหล่านี้ก็แสดงในรูป คำนี้จริงๆไม่ได้แปลว่าแสดงนะgather มันหมายถึงรวบรวมนะครับ ก็รวบรวมไว้ในตารางที่2นะครับ คือเวลาอ่านอย่างเงี้ยเราต้องพยายามสังเกตว่าเขาใช้คำว่าอะไรบ้างนะมันไม่เหมือนกันหรอกนะภาษาอังกฤษกับภาษาไทย อย่างของเราถ้าพูดเมื่อกี้พูดเป็นภาษาไทยผมก็จะบอกว่ามันแสดงในตารางที่2ใช่ไหมแต่ว่าสำนวนฝรั่งเขาก็เขียนแบบนี้นะครับ เขียนว่าเป็นรวบรวมไว้ในตารางที่2นะครับ ไอ้ระดับตรงนี้เนี่ย มันก็คือ ทำไมเขาวัดที่นี่เนาะมันหรือว่าเป็นระดับนั่งก็ไม่รู้นะ จุด8จุดคือโต๊ะทำงานเราอะโต๊ะทำงานเราเนี่ย โต๊ะเขียนหนังสือเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมองว่าระดับมาตรฐานมันอยู่ที่75เซนนะครับ ตรงนี้ก็ใกล้เคียงระดับผิวโต๊ะนะครับ คือถ้ายืนมันก็คงระดับต่ำกว่าเอวหน่อยก็แต่ถ้านั่งเนี่ยก็จะระดับโต๊ะทำงานนะครับ แต่ว่า ดูมันไม่ค่อยสัมพันธ์กับ ร่างกายมนุษย์เท่าไหร่อ่ะ คือ ปกติเวลาจะวัดอะไรพวกนี้มันมักจะอิงกับระดับสำคัญในร่างกายมนุษย์อะเช่นระดับข้อเท้า ระดับหัวเราตอนที่นั่งอะระดับหัวเราตอนที่นั่งเนี่ยน่าจะเป็นเลขนี้ นะครับแล้วก็ระดับหัวเราตอนที่ยืนก็อยู่ประมาณนี้ระดับจมูกอะนะครับ 1.2 นี่ดูจะสูงไปด้วยซ้ำนะเนี่ยถ้าเทียบโต๊ะคือ75เซน ขึ้นมาอีก ไม้บรรทัดกว่านี่ก็ไม่มันก็เลยจมูกไปแล้วอะมันก็ดูตัวเลขไม่ค่อยสัมพันธ์กับสัดส่วนของร่างกายเราเท่าไหร่ ตัวเลขพวกนี้ถ้าไปดูใน standard 55เนี่ยมันจะมีอยู่ว่าเวลาเราวัด อุณหภูมิความชื้นเพื่อที่จะดูว่าอากาศในห้องมันสบายไม่สบายเนี่ยมันจะมี3ระดับอยู่ที่บอกเมื่อกี้นะครับตรงข้อเท้า ตรงระดับหัวเราตอนนั่งแล้วก็ตรงระดับหัวเราตอนที่ยืนอะไรเงี้ยนะครับ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวนะผมขอเปิดดิกตรงนี้แป๊บนึงก่อนว่า temporal หมายถึงอะไร เดี๋ยวนะ temporal หมายถึง relating to time ก็คือสัมพันธ์กับเวลา โอเค ก็คือ เขาแสดงให้เห็นความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์ที่เปลี่ยนไปตามเวลานะครับ evolution มันหมายถึงวิวัฒนาการใช่ไหม temporal ก็คือที่สัมพันธ์กับเวลา ก็เอาพูดเป็นภาษามนุษย์ง่ายๆ ก็คือ ให้เห็นความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์ที่เปลี่ยนไปเมื่อเวลาเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวดูตารางที่2นิดนึงมันก็จะมี9จุด เมื่อกี้เขาบอกว่ามี9จุดหรอ อ๋อไม่ได้บอก ก็โอเคก็มี9จุดนะครับ แล้วก็ที่ระดับจุด8 1.2 1.8 พิกัดก็3กับ 1.5 2 1.5เดี๋ยวนะคือกำลังพยายามมองหาว่ามันมีรูปแบบไหม เห็นรูปแบบอะไรไหม มี pattern อะไรไหมเนี่ย เหมือนจะไม่มี pattern เลยเนาะเหมือนก็จะแบบสุ่มๆเอาเลยอะ จุดตรวจวัดในห้องนี่คือ ไม่ได้ มี pattern อะไรอะ ใช่ไหม3 1 3 1อ๋อนี้เริ่มมีไว้2 2อ่ะแต่ตรงนี้เละอีกแล้ว อันนี้มีอีก1 2 1 1อันนี้ก็1 2 1คือนึกออกไหมคือสมมุติถ้าคุณตีห้องเป็นลูกเต๋าใช่ไหมแล้วเป็นลูกเต๋าที่แบบประกอบด้วยลูกเต๋าเล็กๆอีกหลายอันใช่ไหม บางทีเราอาจจะมองเวลาเราสุ่มเราคงสุ่มแบบสมมาตรหน่อยใช่ไหมที่แบบ เราอาจจะตีสมมุติเรามอง top view ลงมาเราอาจจะตีเป็น3ช่องคูณ3ช่องกลายเป็น9ช่องเท่าๆกันอย่างเงี้ย บางทีเราอาจจะสุ่ม ตรวจวัดตรง แล้วก็สมมติเอาใหม่นะ สมมุติเรามองเป็นกล่องลูกบาศก์ใช่ไหมอย่างไอ้ห้องเนี้ยรูปมันเป็นลูกบาศก์ใช่ไหมเนี่ย สมมุติเรามองให้มันเป็นลูกเต๋าทั้งหมดอย่างถ้ามองแนวเนี้ยแนว y เนี่ยเราอาจจะซอยเป็นอย่างละเมตรสมมุตินะ มันก็จะได้3กล่องใช่ไหม อย่างแนว x เนี่ยสมมุติเรา ซอยเป็นกล่องละเมตรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมี4กล่องใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วก็ไอ้ 2.5 เนี่ยเราอาจจะซอยเป็นแบบอย่างเมื่อกี้ที่เขาซอยเป็น3ระดับใช่ไหมสมมติผมก็ซอยตรงนี้เป็น3ระดับอย่างเงี้ย บอกว่าแนว y มี3ช่องแนว x มี4ช่อง เพราะฉะนั้น เวลาเรามอง top view มามันก็จะเป็น3คูณ4ใช่ไหมมันก็จะเป็น12ช่องเล็กๆใช่ไหม แล้วก็ถ้าเราแบ่ง แนว z หรือส่วนสูงเนี่ยออกเป็น3ชั้นเนี่ย ก็เท่ากับว่าเรามีกล่อง12กล่องเนี่ยซ้อนกัน3ชั้นใช่ปะ เวลาเราเลือกแต่ละชั้นนะว่าเราจะวัดข้อมูลตรงไหนอ่ะถ้าเป็นทั่วๆไปเราก็คงเลือกให้มันแบบ ดูสมมาตรกันอะใช่ไหมเราอาจจะเลือกแบบ เลือกแนว x แนว y เดียวกันแนว x เดียวกันอะไรเงี้ยทุกระดับทั้งสามระดับความสูงอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเราไปดูในตารางที่2เมื่อกี้แบบมันสุ่มเลยนะ ดูมันสุ่มแบบ มั่วไปหมดเลยแล้วแต่ว่ามันจะหย่อน ไอหัวเซ็นเซอร์ลงไปที่ ตำแหน่งไหนอะไรเงี้ยนะครับ ก็ คืออันนี้ดูตัวอย่างไว้นะคือที่ทำไมแบบแหมผมอ่านแล้วผม ใช้เวลาคิดทุกแทบจะทุกบรรทัดเลยเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวพอเราถึงเวลาที่คุณ ผมต้องทำงานแบบเดียวกันเนี่ย เดี๋ยวพอถึงเวลาเราก็ต้องมานั่งเขียนกันใช่ไหมว่าอ่ะแล้วเราจะวัดกี่จุดใช่ไหมแล้วจะเอาตำแหน่งไหนบ้างอะไรเงี้ยเราก็เนี่ยดูเอาไว้ว่าอ่ะอย่างไองานเนี้ย มัน ไม่เป็นระบบเลยอ่ะใช่ป่ะมันไม่เป็นระบบเลยอ่ะ เรียกว่าตำแหน่งมันค่อนข้างสุ่มเลยแหละนะครับ ก็จะเป็นอันหนึ่งที่ว่าโอเค ผมอ่านเสร็จปุ๊บผมก็จะจำไว้ว่า เราไม่ต้องเลือกตำแหน่งแบบสมมาตรก็ได้นะครับไอ้ paper นี้มันยังทำแบบสุ่มมั่วเลยนะครับ แล้วก็แต่ละชั้นมี9จุดใช่ไหมทั้งหมดก็มี18จุดนะครับ เอ้ยไม่ใช่สิ9 3 27สิเนาะก็มี27จุดนะครับ อ่ะทีนี้เมื่อกี้เขาพูดถึงรูปที่3ย่อหน้าที่2เนี่ยผมบอกว่ารูปที่3นะครับแสดง streamline นะ แสดงให้เห็นเส้นทางการไหลของอากาศ ตอนที่ไปถึง steady state แล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวตอน เราเริ่มเจอกันวันที่29ใช่ไหมที่ว่าจะลองเล่นโปรแกรมกันจากอะไรนะเริ่มจากที่ผมเริ่มจากศูนย์นะแล้วผมก็จะไล่ให้คุณฟังว่าผมเริ่มจากศูนย์แบบไหนอ่ะ จะได้เริ่มไปพร้อมๆกัน เวลาเราซิมอ่ะ ตอนที่เราใส่ initial condition ไปมันคือเงื่อนไขเริ่มต้นใช่ไหมคุณนึกถึงไอ้เนี่ย นึกถึงตอนที่คุณทำพวก numerical method อ่ะ ที่คุณต้องเริ่มใส่ค่าเริ่มต้นให้มันก่อนใช่ไหมแล้วมันก็เริ่มคำนวณวนรอบไปเรื่อยๆจนกระทั่งค่ามันเริ่ม ลู่เข้าหาคำตอบใช่ไหมอารมณ์เดียวกันเลยครับก็คือ ตอนที่มันเริ่มต้นน่ะเราใส่ค่าเริ่มต้นเข้าไปให้มันใช่ป่ะ การคำนวณเชิงตัวเลขเดี๋ยวมันก็จะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอย่างนี้แหละครับแต่ว่าพอคำนวณมากรอบเข้าเนี่ยมันก็จะเริ่ม convert เข้าหาค่าคงที่ค่าหนึ่ง แล้วพอมันเริ่มสมดุลปุ๊บมันก็จะแช่อยู่ที่ค่านั้นตลอดไปนั่นก็คือ steady state นะครับ เราก็พบว่า ไอตัว กระแสอากาศนะครับที่เป็นเจ็ตนะไอคำว่าเจ็ตเนี่ยมันแปลว่าคงวิ่งลงมาด้วยความเร็วสูงนะครับ ก็กระแสการ ไหลของอากาศความเร็วสูงอันเนี้ยมันจะเปลี่ยนทิศทางนะครับ change direction ที่พื้นนะครับ แล้วก็ ทำให้เกิด การกระจายนะครับของอากาศ ภายนอก เขาเรียก fresh air อากาศบริสุทธิ์นะครับ ที่ตรงด้านล่างนะครับ แล้วก็ ที่ ด้านล่างแล้วก็ด้านที่ติดกับ ด้านข้าง กำแพงนะครับ allow นี่แปลว่าอนุญาตใช่ไหม adjacent นี่คือ adjacent นี่คือติดกันนะติดเลยอะนะครับติดแบบติดสัมผัสกันชิดกันเลยอะนะครับ allow ตัวนี้แปลว่าอนุญาตแต่ว่าถ้ามาแปลว่าอนุญาต ให้มีการกระจายอากาศบริสุทธิ์ที่พื้นและด้านข้างติดผนังอะไรเงี้ยมันก็ฟังประหลาดเนี่ย เมื่อกี้ผมก็เลยใช้คำว่าทำให้เกิดการกระจายลมเนาะ ที่พื้นแล้วก็ด้านข้างของกำแพง อากาศเนี่ยก็จะมีแนวโน้มที่จะลอยสูงขึ้นนะครับ rise upward ที่จะไปทางออกนะครับ ทำให้เกิด recirculation zone ก็จะทำให้เกิดการหมุนอากาศนะครับ หมุนเวียนอากาศนะครับ ในพื้นในบริเวณที่มีคนอยู่นะครับ occupation ก็คือที่บริเวณที่มีคนอยู่ แล้วก็เขาสังเกตว่านะครับ การไหลเนี่ยมันสมมาตรนะ symmetrical นะครับ สมมาตรตรง plane กลางนะครับ ตรงตำแหน่ง y เท่ากับ 1.5 นะครับ ก็คือสมมาตรตรงกลางเลยแหละ ตรงกลางจะเป็นแกนของ เป็น plane นะในการสมมาตรนะครับ ไอผลลัพธ์แบบนี้นะ เราก็บอกว่า อากาศมันกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอนะครับ evenly เนี่ยก็เหมือนกับคำว่า uniform นั่นแหละ ก็คือกระจายอย่างสม่ำเสมอในห้องนะครับ ก็ ผลลัพธ์มันออกมาว่ามันสมมาตรใช่ไหมก็แปลว่ามันสม่ำเสมอ อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ลมวิ่งลงมาใช่ไหมกระแทกพื้นปึ้ง แล้วก็ ไหลตามพื้นนะครับ แล้วก็เกิด recirculation นะ ก็ไหลตามพื้นเลาะผนังขึ้นไป แล้วก็ recirculate ในบริเวณที่มีคนอยู่นะครับ โอเคไหม อันนี้คือมองหน้าตรงเข้าไปมี impinging jet พ่นลมลงมาแรงๆข้างล่างข้างหน้าเรา แต่ถ้ามองด้านข้างใน impinging jet ก็ลงทางซ้ายนี่ใช่ไหมครับ กระแทกพื้นแล้วก็ม้วนนะครับ โอเคไหมเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยเรียก streamline ก็คือเป็นเส้นการไหลของกระแสนะครับ ย่อหน้าถัดไป ใช่ไหมย่อหน้าถัดไปนะครับ เพื่อที่จะควบคุมการกระจายของ กระแสอากาศในห้องนะครับ เรา เดี๋ยวอันนี้อีกอันหนึ่งที่จะตั้งข้อสังเกต คือ สมัยก่อนอะ paper เนี่ยเขาจะไม่ใช้สรรพนามบุรุษที่หนึ่งเขียนเลยนะ เวลาเราเขียนหนังสืออะเราจะไม่เขียนว่าเราทำนู่นเราทำนี่เราทำนั่นอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันดูไม่เป็นวิชาการนะมันดูแบบ เขาเรียกอะไรดูเป็นกันเองไปหน่อยนะครับ ดูไม่เป็นทางการนะเขาไม่เอากันนะครับ สมัยก่อนเขาจะแก้กัน อย่างเงี้ยถ้าเป็นภาษาไทยคุณก็จะไม่พูดว่าเป็นฉันหรือเราทำอะไรเลย คือคุณจะพูดไปเลยว่าคุณทำอะไรนะครับ ตัดประธานออกไปเลย แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ ตรงนี้ เขาจะไม่มีประธานบุรุษที่หนึ่งนะตรงนี้ คือภาษาใน paper เนี่ย คุณสังเกตเขาจะเป็นแบบ เป็น passive voice อะก็คือเอาประธานออกไปเลย เนาะอย่างเงี้ยถ้า อ่านตามเขาก่อนนะ อันนี้เขาพูดว่าเราใช่ไหมครับ ได้ plot นะครับ contour นะที่เป็นแบบ แสดงว่าบริเวณไหนมีความเร็วเท่ากันบ้างนะครับ ที่ความเร็ว2ค่าก็คือ 0.25 กับ 0.15 เมตร per sec นะครับ ความเร็วระดับนี้เป็นระดับไหนเนี่ยเราต้องมีความรู้สึกถึงมันนะ 0.15 เมตร per sec เนี่ยคุณนึกถึง คุณขยับมือคุณก็ได้อะให้เป็นระยะทางให้คือคุณปัดมือคุณอะให้ได้ระยะทางเมตรครึ่งภายใน1วินาทีนะน่ะคือความเร็วประมาณนี้ ซึ่งมันแทบจะไม่รู้สึกเลย อันนี้ส่วนใหญ่มักจะเป็นความเร็วลมอ้างอิงที่เราพูดกันว่าเป็นความเร็วลมระดับที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีลม นิดๆนะ แต่ว่าแบบไม่แรงขนาด พัดนู่นนี่ปลิวอะไรอย่างเงี้ย0.25ก็เร็วขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ กวาดมือ ให้ได้ 25 เซนภายใน 1 วินาทีนะคือความเร็วที่ปะทะ มือคุณนั่นแหละ ซึ่งสองอันนี้ ไม่ได้มากเท่าไหร่ แต่0.15มันเป็นเลขสำคัญ เพราะว่าเวลาเขา วาด comfort zone ใน เขาวาด comfort zone ลงไปบน psychrometric chart แล้วก็แสดงให้เห็นว่าช่วงอุณหภูมิความชื้นไหนที่มันสบายเนี่ยคือความเร็วอ้างอิงของเขาก็คือเขาจะวิเคราะห์ภาวะสบายที่ความเร็วเท่านี้นะครับ0.15 เมตร per sec นะครับ อ่ะย้อนกลับมาเรื่องภาษาอังกฤษนิดนึงนะอย่างประโยคนี้เขาพูดว่า we have plot ใช่ไหมคือเราเนี่ยวาดรูปพวกนี้ขึ้นมานะ แต่ว่าถ้าเป็น paper สมัยแบบ ที่เขาเรียกว่า conventional อ่ะคือแบบเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่เขาทำกันมาเนี่ยเขาจะไม่มีสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง ประโยคนี้เขาจะเขียนกลับกันเลยก็คือเอากรรมขึ้นก่อนก็คือเขาจะพูดว่า the contour of เนี่ย iso velocity with two value เนี่ยนะครับ have been plotted นะครับ ก็คือยกกรรมขึ้นมาแล้วก็ตัดสรรพนามบุรุษที่หนึ่งออกไปคือกลับจาก active voice ให้มันเป็น passive voice แต่ว่าทีนี้จะสังเกตให้คุณสังเกตว่า paper เนี้ยมันเป็น paper แบบสมัยปัจจุบันแล้วเขาเริ่มไม่ค่อยซีเรียสเรื่องการใช้สรรพนามบุรุษที่หนึ่งในการเขียนงานทางการนะครับ สมัยก่อนที่ผมอ่านโปรเจกต์พวกคุณอะผมก็จะแก้เหมือนกันนะ ก็คือจะไม่ใส่คำว่าเรานู่นเรานี่เลยนะ ก็คือ ไม่มีสรรพนามให้เขียนไปเลยว่าทำอะไรนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ผมก็หย่อนตามกระแส ชาวโลกไปแล้วนะครับ จะเขียนเรานู่นเรานี่ก็ผมก็จะทำเป็นมองข้ามๆไปนะครับ แต่ไม่ก็ยังฝืนอยู่ดีนะ ตัวผมเองผมก็จะไม่เขียนอยู่ดีนะ แต่ว่าถ้านักเรียนเขียนก็ เรื่องของคุณนะให้รู้แค่ผมไม่ชอบแค่นั้นแหละ แต่ว่าเขียนได้ไหมก็ได้ก็เนี่ยธรรมเนียม ปัจจุบันเขาเริ่มทำกันแล้วนะครับ เขาบอกว่า contour นี้ก็แสดงในรูปที่ 4 นะครับ บอกว่าเนี่ยตัว เจ็ตเนี่ยตัวกระแสลมเร็วๆเนี่ยนะครับ มัน propagate คำว่า propagate เนี่ยมันแปล หมายถึงสะสมอ่ะ ใช่เปล่าครับ propagate ใช่มั้งเดี๋ยวแปลว่าสะสมก่อนนะสะสมหรือรวมตัวกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับบอกว่ากระแสลมนี่มันก็สะสมกันเนาะ ใน ลักษณะที่คล้ายกันนะครับ ในด้าน longitudinal ก็คือในด้านยาวนะครับ longitude นะในด้านยาว แล้วก็ lateral ก็คือในด้านกว้างนะแผ่ออกไปซ้ายขวาอย่างเงี้ยเรียกว่า lateral นะครับ ความเร็วของเจ็ตเนี่ยจะลดลงนะครับ เมื่อเราขยับ ห่างออกไปจาก หัว ลม จ่ายที่จ่ายเข้าห้องนะครับ inlet diffuser ความเร็วในบริเวณใกล้เคียงกับ diffuser เนี่ย ความเร็วอ่ะมันจะเร็วกว่านี่ 0.5 เมตร per sec นะครับ 0.5 แรงแค่ไหนเนี่ยจริงๆมันก็ไม่แรงนะ ความเร็วของลมที่มันพ่นออกมาจากหน้ากากแอร์เราเนี่ย มันอยู่แถวๆแบบ2เมตร per sec 3เมตร per sec นะครับเพราะฉะนั้นเอาจริงๆ 0.5 เมตร per sec จริงๆมันก็ไม่ได้เร็วนักหรอกแต่ว่า เขาก็เรียกอย่างนี้ว่าเป็นเจ็ต เป็นเร็วสูงไปแล้วนะครับ เขาบอกว่าในบริเวณนี้ครับบริเวณใกล้ๆหัวจ่ายตรงนี้ก็จะอยู่แถวๆ 0.5 เมตร per sec นะครับ แต่ว่าเวลาวิ่งไปไกลๆออกไกลออกไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นไกลๆแนวยาวก็คืออย่างนี้นะพ่นลงมาปุ๊บ longitudinal คือไปทางนี้ใช่ไหมไปแนวยาวนะครับ หรือว่าถ้าไปแนวกว้างก็คือ lateral ก็คือออกไปซ้ายขวานะครับ นะออกไปซ้ายขวา ก็ เขาบอกว่าความเร็วก็จะลดลงเมื่อมันไกลออกไปนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้จะบอกกูทำไมใช่ไหมเพราะเราก็ต้อง รู้อยู่แล้วแหละยิ่งไกลมันก็ยิ่งต้องช้าลงแหละแต่ว่าโอเคเขาก็อธิบายมาให้ฟัง อ๋อโทษทีผมไม่ควรจะว่าเขาแบบนั้นใช่ไหมเพราะเราควรจะ เราก็จะสนใจแหละว่าตรงไหนเป็น จุดอับลมอะไรแบบนี้เนาะ บอกว่าความเร็วของกระแสการไหลใน โซนนะครับในบริเวณที่มีคนนั่งอยู่เนี่ย ก็ต่ำกว่า 0.25 นะครับอันเนี้ย เป็นไปตามคำแนะนำของ Standard 55 ของ ASHRAE นะครับ Standard 55 ก็คือเรื่อง Thermal Comfort เนาะ ก็อย่างที่บอกอะคือตัวเลขที่เขามักจะอ้างอิงคือ 0.15 แต่ว่า 0.25 ก็ไม่ได้เร็วไปนักก็แต่ว่าผมไม่รู้ว่า Standard 55 เวอร์ชันหลังมีตัวเลขนี้ด้วยหรือเปล่าเพราะไม่คุ้น ผมคุ้นแต่เลขนี้นะครับ โอเค อ่ะดูรูปที่ 4 ที่หน้าตาเป็นยังไง อ่ะสีแดงนี่ก็คือ บริเวณที่มีความเร็วในช่วงใน มีความเร็วค่านี้นะครับ คือคุณต้องมองว่ามันเป็นพื้นผิวนะอย่าไปมองว่ามันเป็น อะไรนะไม่มันไม่ใช่วัตถุนะอันนี้ที่คุณเห็นเป็นสีแดงเนี่ย มันเป็นพื้นผิวนะครับพื้นผิวที่เราเห็นเนี่ย ที่เป็นสีแดงเนี่ยคือบริเวณที่มีความเร็ว 0.25 เมตร per sec นะครับ ส่วนพื้นผิวที่เห็นเป็นสีเขียวเนี่ย ก็ จะเป็นบริเวณที่มีความเร็ว 0.15 เมตร per sec นะครับ โอเคซึ่งมันก็จะอยู่ห่างออกไปใช่ไหมเขาก็จะให้คุณเห็นแหละว่าเนี่ย ทั้งด้านยาวนะครับ longitudinal เนาะแล้วก็ทั้ง lateral ที่ออกไปซ้ายขวานะครับมันก็ยิ่งไกลออกไปความเร็วก็จะยิ่งต่ำลงนะครับ โอเค เคยเห็นเขาเขียนหน่วยแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่า ในบาง paper หรืออาจารย์บางคนก็ถนัดเขียนแบบนี้นะครับ ปกติเราเขียนก็จะเขียนเป็น m ทับ s ใช่ไหมก็คือให้รู้ว่า s จะอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับเป็นตัวหาร แต่ว่าบาง paper หมายถึงบาง journal นะครับบางวารสารเนี่ย เขาก็นิยมเขียนแบบนี้นะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็เห็นบาง paper บาง journal ก็ให้เขียนแบบนี้ เราควรจะหยุดตรงไหนเนี่ยเราควรจะหยุดตรงนี้อย่างวะเนี่ยอุ้ย สรุปแล้วเหรอเนี่ย paper สั้นจัง งั้นเราหยุดตรงนี้ได้เพราะว่า ถ้าเกิดอีกครั้งหนึ่งมาอ่านน่าจะจบแล้ว อ่านรูปที่5แถมไปอีกนิดนึงก็แล้วกันนะแล้วเดี๋ยวคราวหน้ามาอ่านรูปที่5ซ้ำอีกที เขาบอกว่ารูปที่5เนี่ยอธิบาย การเปลี่ยนแปลงตามเวลาใช่ไหมของความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์นะครับที่ จุด ตรวจวัดต่างๆนะครับ27 จุดนั้นนะครับบอกว่าพบว่านะครับ ความเข้มข้นที่ ตรงกลาง local center ตรงกลางเนี่ยก็ เกือบจะ เหมือนกันนะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับว่า homogeneous ที่มันหมายถึงเป็นเนื้อเดียวกันนะ เหมือนแบบสารละลายเงี้ยเราเอาเกลือลงไปผสมในน้ำคนคนเสร็จปุ๊บแล้วมันก็ กลายเป็นสารละลายแบบคุณไม่เห็นผงเกลือแล้วเงี้ยอย่างเงี้ยเรียก homogeneous นะครับ ก็คือเหมือนเป็นเนื้อเดียวกันเลยก็คือเนี่ย เข้าใจว่าคงเห็นเนี่ย เส้นๆอะไรเงี้ยเนาะมันเกือบจะเป็นอันเดียวกัน เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ รูปที่5ใช่ไหม ที่เปลี่ยนไปตามเวลาคือเนี่ยครับเวลาผ่านไป1,000 วินาที 2,000 วินาที 3,000 วินาทีอันนี้มันกี่นาทีเนี่ย 3,000 วินี่คือ50 นาทีใช่ไหม50 นาที อันนี้คือ100 นาทีนะครับ ก็ตีกลมๆก็ประมาณ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะเห็นว่าความเข้มข้นของ CO2 ในห้องอ่ะที่ตั้งที่เราใส่ initial condition ไปเป็น 2,000 ใช่ไหม เราจะเห็นว่ามัน ลดลงเรื่อยๆนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปมันก็จะวิ่งเข้าใกล้ ไอเนี่ย350 ที่คุณป้อนเข้าห้องอยู่ตลอดเวลานั่นนะครับ ก็ชัดเจนใช่ไหมคือคุณเอาอากาศที่บริสุทธิ์กว่า fresh air นะครับ เอา 350 ppm ป้อนเข้ามาในห้องที่ มี คาร์บอนไดออกไซด์ตั้งต้นที่ 2,000 นะครับ ก็แน่นอนเวลาผ่านไปมันก็ต้องเจือจางลงเรื่อยๆใช่ไหมเพราะว่า คือมันไม่ใช่ว่าเข้าอย่างเดียวนะมันเข้าแล้วมันดูดออกด้วยนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเวลาผ่านไปมันก็ย่อมจะต้องเจือจางลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ทั้ง 9 จุดนะอันนี้ กราฟซ้ายสุดนี่จะเป็น ที่ระดับจุด8ใช่ไหมครับ กราฟตรงกลางนี่เป็นระดับ 1.2 เมตร แล้วก็กราฟขวาสุดนี่จะเป็น 1.7 เมตรนะครับ อันนี้เขาตีสเกลมาเท่ากันหมดนะครับ คือ scale maximum เป็น 2,000 scale minimum เป็น 4,000 นะครับ ซ้ายขวาก็เริ่มต้นสิ้นสุดที่เดียวกันอะไรอย่างเงี้ย เวลาคุณมองปั๊บมันก็จะเป็นภาพเดียวกันสามารถดึงมาซ้อนกันได้นะครับ เหมือนกันเลยไหม ในระดับชั้นเดียวกันก็แทบจะซ้อนกันเลยนะครับ ใน ระดับความสูงที่ต่างกันนะครับ ในระดับความสูงที่ต่างกันนะผมดูที่ 3,000 นะ อยู่ที่ประมาณ 800 3เหมือนกันเลย 3,000 อยู่ประมาณ 800 เพราะว่าเอาจริง ๆ คือมัน เรียกว่าอากาศมันแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันทั้งห้องอะ ใช่ไหมมันเกือบเกือบจะเป็น fully mixed model อะนะครับ โอเคไหมถ้ามันไม่ fully mix เนี่ย มันควรจะเป็นยังไงอ่ะ ข้างล่างมันควรจะเละกว่าใช่ไหมข้างบนมันควรจะนิ่งกว่าใช่ไหมเพราะว่าลมมันเล่นพ่นลงมาแบบมาตีข้างล่างใช่ไหมมันข้างล่างจริงมันควรจะ ถ้าตามความรู้สึกเดาๆเอาก็คือข้างล่างมันควรจะเจือจางกว่าใช่ไหมข้างบน มันควรจะเข้มข้นกว่า มันไอคาร์บอนไดออกไซด์ไม่ค่อยถูกกวนนะ แต่ว่าพอมาดูรูปนี้นะ ทั้งสามระดับนะ ต่ำกลางสูงนะ เหมือนกันเลยคาร์บอนไดออกไซด์เท่ากันหมดเลยนะครับ เนี่ยบอกว่าเป็น homogeneous โอเค ก็ค่าคาร์บอนไดออกไซด์มันลดลงตามเวลาใช่ไหม อันนี้ชี้ให้เห็นว่าการระบายอากาศมันดีนะ คือมันค่อยๆเอา contaminant คือเอามลพิษออกไปเรื่อยๆนะครับ progressively นี่คือ progress แปลว่าก้าวหน้านะ progressively ก็คือนั่นแหละ เอาออกไปได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ที่เวลา 100 นาทีก็คือเนี่ยที่ 6,000 วินี่แหละ ที่ 100 นาทีนะครับ ความเข้มข้นนี่ต่ำมากเลยนะ แค่ 410 ppm เองนะครับ แล้วเขาก็สังเกตว่าที่เวลา 11 นะ ความเข้มข้นเนี่ยแทบจะ คงที่เลย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ sampling level เลยก็คือไม่ได้ขึ้นอยู่กับระดับความสูงเลยนะครับ คุณอ่าน paper นี้แล้วคุณสังเกตดีๆนะ paper ในสไตล์ simulation ในสไตล์ CFD เนี่ยเอาจริงๆคุณเขียนอภิปรายง่ายมากเลยนะ ยกเว้น part นี้นะ ยกเว้น part ที่เป็นคำนวณนะ อันนี้คุณต้องกลับมาสอน fluid ผมอะวันนี้ไม่มีเวลาแล้ว เดี๋ยวคราวหน้าค่อยให้อธิบายว่า Newtonian คืออะไรโอเค งั้นเดี๋ยววันนี้เอาหยุดแค่นี้นะครับ